สวัสดีครับทุกคนนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะฮะไปเล่นกับเจ้าทีเร็กโครงกระดูกกัน มาวันนี้มาในวันที่ฝนตกด้วยครับแล้วก็ map นี้นะครับเป็น map ใหม่นะครับมีชื่อว่า The Center เบื่อ map เก่าแล้วเดี๋ยวเรามาลุย map นี้กันบ้างดีกว่าว่าจะมีไดโนเสาร์อะไรน่าสนใจกันบ้างครับ ตอนนี้เราก็มาเปิดคลิปข้างๆปล่องภูเขาไฟเลยนะฮะเพื่อให้เข้ากับธีม เป็นธีมโครงกระดูกฮาโลวีนอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็น skeleton เล็กนะฮะเวล562 โอเคมาเดี๋ยวเรามาขี่กันเลย โอเคไปครับเดี๋ยวเรามาอาละวาดฮะอันนี้สามารถขี่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ R เลยนะแบบโอ้ชิวๆเลยอะไปอาละวาดกันว่าจะโหดขนาดไหนมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูรอบปล่องครับว่ามีตัวอะไรบ้างเจอนกตัวแรกกัดไป2ที3ทีตายนกเวล75ครับโอเค มามีตัวไหนไหมรู้สึกว่าจะมีแต่นกนะมานกอินทรียักษ์เหรอมาเลยไม่มีไดโนเสาร์ข้างๆปล่องเลยเหรอ เหมือนจะมีแค่สัตว์ปีกอะไรประมาณนั้นนะครับดูดิทุกคนดูแบบนี้โอ้โหเป็น map ที่ดูเหมือนจะมีหินเยอะเป็นพิเศษเลยครับ ดูดิที่หินขึ้นมานะนั่นหินหมดเลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราลองกระโดดกันเลย มันไม่มีไดโนเสาร์งั้นเราลงไป fight ข้างล่างกันมาแล้วมาแล้วโอ้ยโอ้ยกระตุกนิดหน่อยครับโอ้ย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 แหลกแหลกโอ้โหไดโนเสาร์เราตก โอ้โหเกือบตายโอ้โหตกมาไม่เป็นไรกินเนื้อกินเนื้อไม่แน่ใจว่าต้องกินเนื้อไหมเพราะว่าเหมือนตัวเราจะไม่มีกระเพาะในการย่อยนะครับมีแต่กระดูกโอ้โห แถวนี้มีไดโนเสาร์โหดๆไหมตรงนั้นมีอัลฟาอยู่มาอัลฟาอะไรอัลฟาเซเบอร์ทูธหรือเปล่าไม่สนใจละฆ่าไปก่อนขอเนื้อมากินมาโอ้ยมันสู้เรามันสู้ว่ะเอ้ยอัลฟาอย่าจ่าฝูงมาดวลกันศึกระหว่างจ่าฝูงเอ้ยมาเรียกลูกน้องมาหรือเปล่านะไม่สนใจละฆ่ามันก่อนฆ่ามันตายตายสักทีโอเคตายแล้วโอ้โหเว้ยแค่100 กว่านะครับแต่มันโคตรอึดเลยเดี๋ยวโดนลุมผมมองไม่เห็น ตัวอะไรมาลุมเราอุ้ยไม่ครับมันยังไม่ตายอัลฟายังไม่ตายเอาไม่ตั้งลำแล้วกัดใหม่โอ้โหตอนนี้เลือดเราลดเยอะนะครับไม่ใช่เพราะมันกัดแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยกระโดดมาจากที่สูงครับเลือดเราเลยแบบแทบจะหมดอ่ะดูที่ขวาบนครับเลือดจะหมดท่าไม่ดีละเดี๋ยวรู้สึกว่าถ้าท่าไม่ดีเดี๋ยวผมจะลองหนีมันก่อนนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังไหวอยู่มา โอ้ยหนีก็แล้วกันแม่งเอ้ยโอ้โหเลือดจะหมดแล้วครับนี่ครับแล้วเราสามารถเหยียบลาวาได้หรือเปล่าไม่รู้เหยียบไปแล้ว เราเป็นโครงกระดูกครับเราไม่ระคายเคืองอะไรทั้งนั้นมาเราเจอเจ้าทีเล็กตรงนี้คำรามได้ไหมลองคลิกขวากันคลิกขวาคำรามได้ด้วยโอ้โหทีเล็กมันลงไปว่ายลาวาเลยเหรอครับ มาดิมาเขากัดทีเล็กหน่อยตายโอ้โหทีเล็กอะไรเนี่ยทำไมมันโหดจังลงไปว่ายลาวาเล่นโอ้ยแต่เราจะตายครับเดี๋ยวขอหิวเลือดก่อนมาเดี๋ยวเรามาเดินแถวริมชายหาดกันบ้างครับ เพราะว่าริมชายหาดนี้รู้สึกว่าจะไม่มีไดโนเสาร์โหด โอ้โห ตัวอะไรนะข้างหน้าพอบอกว่าไม่มีไดโนเสาร์โถเจอทีเล็กเลยครับไม่เป็นไรมาขอกินทีเล็กหน่อย ไม่ระคายเคืองเท่าไหร่ทีเล็กโอเคตายโอ้โหรอบเกาะนี่คือมีแต่เถ้าถ่านต้นไม้ที่แบบว่าไหม้เกรียมแต่ว่ายังมีใบไม้อยู่ครับแต่ว่าลำต้นนี่คือไหม้ละโดโดมากินเนื้อโดโดกินเนื้อโดโดหน่อยมัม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 โอ้ยมาครับทุกคนเลือดเต็มแล้วเดี๋ยวเราไปอาละวาดเกาะอื่นกันบ้างว่ายน้ำไปเลยโอ้โหมีเมกาโลดอนไหมเนี่ยจะไม่มีครับแต่โอ้โหทะเลโคตรลึกเลยเดี๋ยวขึ้นก่อนออกซิเจนก็จะหมดครับขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก โอเคโผล่หัวขึ้นมาแล้วนี่ครับทุกคนไดโนเสาร์เพียบเลยครับมาเดี๋ยวเรามาอาละวาดกันต่อเลยมาไทรเซราทอปมาขอกัดหน่อยมาฆ่าหมดฆ่าหมดไม่สนใจละไม่สนใจเอาเนื้อมากินหน่อยเอาเนื้อมากินมาอัพเวลรัวๆครับอัพเวลรัวๆเฮ้ยเจออัลฟาไทรเซราทอปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตั้งลำก่อนเดี๋ยวฆ่าลูกน้องมันก่อนฆ่าลูกน้องมันให้หมดก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาอัลฟาไทรเซราทอปไทรละลิ้นพัน คำรามโอเคฆ่าเสร็จแล้วก็คำรามครับเรียบร้อยเจอเราเล่นไป ตรงนี้มีจระเข้จระเข้โอ้ยแหลกแหลกนิดนึงแหลกนิดนึงครับท่านผู้ชมนี่ครับข้างหน้ามีกลุ่มนกแล้วก็กลุ่มไดโนเสาร์รวมตัวกันอยู่ฮะเดี๋ยวเราจะไปทำให้วงมันแตกกันโอเคไป มาแล้วจ้าวงแตกมีโดโด้ด้วยโดโด้ด้วยเหรอไม่สนใจฆ่าหมดฆ่าหมด ฆ่าหมดมาดิให้ลุมให้ลุมให้ลุมมาเต่าอะไรเต่าพันปีก็ไม่เว้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนจะลุม ลุมแล้วไงลุมแล้วไงสู้เราไม่ได้หรอกโว้ย เฮ้ยสไปโนซอรัส อัลฟาด้วยครับคำรามไปก่อนเฮ้ยคำรามไม่ได้มาเราว่ายน้ำไปเปิดมันดีกว่าครับ กัดกัดเปิดก่อนได้เปรียบมาดิอัลฟาอัลฟาสไปโนเหรอจะสู้กับเราได้ไงเราอัลฟา skeleton โครงกระดูกหนีไปไหนเฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วมา fight กันหน่อยว่ายน้ำมา มาดิสู้กันหน่อยโอ้โหอย่าไปกัดตูดเราอย่ากัดตูดเรามาสู้กันบนน้ำดีกว่า มาดิมาไล่กัดไล่กัดหน่อยไล่กัดไล่กัดมาดิตายอัลฟาก็ไม่เว้นเหมือนตรงนั้นผมจะเห็นปูอยู่ครับนี่ครับเราเจอสัตว์ที่เราไม่เคยเจอแล้วครับเป็นปูหรือเปล่าตัวเบลเลอร์ปูหรือแมงมุมไม่รู้กัดไปก่อนทีเดียวพอโอ้โหได้กินปูวันนี้นี่กินเนื้อปูด้วยตอนนั้นมีสไปโนอีกไม่สนใจละฆ่าหมดสไปโนทำอะไรมาจ่าฝูงมันโดนเราฆ่าแล้วโอ้โหทำไมมันมีเอฟเฟกต์ออร่าเหมือนแบบมีพิษอะไรประมาณนั้นเลยครับทำอะไรกันจ๊ะลิงเหรอไม่ใช่ลิงนี่หว่านี่มันตัวอะไรเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยตัวเล็กมากนี่ครับทุกคนในตอนนี้นะผมเจออัลฟาทีเล็กจำนวน3ตัวโอ้โหจะไหวไหมเนี่ยไม่เป็นไรเราไปหนึ่งๆกับตัวนั้นก่อนดีกว่าดูเหมือนว่าถ้าเราโดนมันลุมเนี่ยเหมือนจะไม่ไหวครับแต่เรามาเปิดตัวนึงก่อนโอเคกัดไปก่อนกัดไปก่อนมา มาดิมาดิเราไม่รู้สึกเจ็บครับเพราะว่าเราไม่มีเนื้อหนังยังไงเล่ามาโอ้โหอึดอยู่เนี่ยอึดอยู่ไม่เป็นไรสวยสวยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะลุมมันลุมแล้วมันลุมคำรามไปหนึ่งทีคำรามก่อนเดี๋ยวคำรามเพิ่ม status คำรามโอเคเลือดเราไม่ลดกัดต่อมาให้ลุมเลยมาไม่ไหวกับเราหรอก 3-1 ก็ไม่ไหวกับเรามาดิทีเล็กเผือกแล้วไงทีเล็กเผือกเหรอทีเล็กเผือกมามันเริ่มหนีแล้วเอ้ยเอ้ยมันไม่ได้หนีมันมาแว้งกัดข้างหลังเราเดี๋ยวขอตั้งลำก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาเลยไอ้ตัวนั้นไปไหนแล้วเอ้ยไม่ช่วยเพื่อนหน่อยเหรอวะไปไหนแล้วตัวนั้นไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราฆ่าตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปฆ่าไอ้ตัวที่เหลือครับตัวสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มหนีมันเริ่มหนีแปลว่ามันจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่งขอตั้งลำก่อนโอเคตัวแรกตายแล้วตัว2โอเคตายแล้วครับ2ตัวนี้โอเค เรียบร้อยตายไปครบแล้วครับ3ตัวมาผมรู้สึกว่า damage มันไม่ค่อยแรงครับเดี๋ยวเรามาอัพ melee damage หน่อยอัพไปให้หมดเลย อัพไปโอเคโหเลือดโคตรเยอะเลยอะเลือดประมาณ 600,000 เลยครับมาเดี๋ยวเรามาอาละวาดเพื่อฟื้นฟูเลือดกันก่อนครับก่อนที่จะไปเจอตัวโหดโอ้โหเลือดเรายังไม่ทันเต็มเลยครับเราเดินมาเจอเป็น Alpha Tek Rex นะฮะเป็น T-Rex robot เดี๋ยวต้องรอให้เลือดเต็มก่อนปะเนี่ยหรือเราจะเข้าไปบวกเลยดี ไม่สนละเราโหดคำรามคำรามเรียกมัน มาจัดกันหน่อยมาจัดกันหน่อยมาเพื่อความสนุกมาดิ Tek Rex 2ตัวต่อให้2มาเมื่อกี้3แล้วก็เอาลงมาแล้วมา Tek Rex ไม่ขนามือเท่าไหร่อัลฟาด้วยครับอันนี้มันเป็นอัลฟานะไม่แน่ใจว่าทำไมอัลฟามี2ตัวปกติจ่าฝูงจะมีตัวเดียวหรือเปล่าอันนี้จ่าฝูงคู่เหรอมาดิมาดิมาดิมีทีเล็กมาแจมมาแจมเปล่าต่อให้ 3-1 เลยมาทีเล็กโมฮอค มาดิเอากัดเลยเหมือนตัวนี้จะกากครับมากัดทีเดียวเรียบร้อยลดน้อยลงเลยฝนตกโอเคฆ่าไปแล้ว1ตัวตัวที่2ตัวที่2มาเจอเรากัดรัวๆมาดิมาดิมาดิโอเคเรียบร้อยครับ โอ้โหเหมือนตอนนี้ฝนจะตกด้วยนะฮะเราได้ทำการฆ่าเทคเล็กไป2ตัว โดยที่เลือดเราไม่ลดเลยนะครับเลือดเราแบบมีครึ่งหนึ่งก่อนเริ่มต่อสู้เลือดเราก็มีครึ่งหนึ่งอยู่แล้วครับก็คือเลือดเราไม่ลดเลยโหบอกเลยว่าโหดมากครับตาตาตาโอ้ยโอ้ยโอ้ยฝนตกแล้วแหลกว่ะอุ้ย เอ้ยตอนนี้ผมมาเจอ ตัวอะไรอ่ะ คล้ายๆเราเลยเป็นโครงกระดูกโอ้ยโอ้ยแต่ทำไมออร่าแดงมันเข้มจังวะเดี๋ยวเราลองวิ่งกระโดดไป อ๋อดู ตัวมันใหญ่ครับเหมือนจะเป็นกีก้านะจะไปสู้ดีไหม มาแต่ว่าผมว่าเราโหดมากเลยอะแต่ไม่แน่ใจว่าจะสู้กีก้าแบบว่ากีก้าโครงกระดูกได้หรือเปล่า 2-1 หรือว่า 3-1 เนี่ยเราก็เอาชนะมาแล้วครับ 1-1 นี่ผมว่าเราน่าจะพอสู้ได้แต่ออร่ามันดูโหดมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึงรอฮิวเลือดก่อนมาผมเริ่มทนไม่ไหวละไปลงไปบวกกับมันเลยโอ้โหตัวลอยเดี๋ยวก่อนโอ้โหลงไปไกลเดี๋ยว ว่ายกลับเข้าฝั่งกันครับ มันยังไม่เปิดเราเดี๋ยวเราต้องเปิดมันเพื่อความได้เปรียบคำรามไปก่อนหนึ่งทีมันก็ยังไม่สนใจเราเลยวะโอเคสนใจละมา กีก้ามาปลุกกันหน่อยมาดิวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มไม่ไหวโอ้ยหนีก่อนละกันโอ้ยติดติดโอ้ยโอ้ยติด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 กีก้ายาโอ้ยเราโครงกระดูกเหมือนกันโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวสุดท้ายแล้วก็ต้องหนีครับไม่งั้นตายแน่นอนโอ้โหดูเลือดเราดิขวาบนโอ้ยมันตามมา ไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมภูมิใจในเจ้าทีเล็กโครงกระดูกมากเลยนะแบบว่ามันสามารถ 3-1 หรือว่า 2-1 กับแบบทีเล็กสายพันธุ์อื่นได้อย่างสบายเลยครับแต่ว่าอาจจะ damage น้อยไปหน่อยนะแต่ว่าโคตรถึกเลยครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ขอลาไปที่ภาพนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ